ดีค่ะทุกคนวันนี้มินก็จะมาสอน After Effects นะคะ ซึ่งเป็นการสอนแอนิเมชันเบื้องต้นเกี่ยวกับการสร้างรูปทรงให้เคลื่อนที่หมุนวนแล้วก็ย่อขยายนะคะ ไปในส่วนของฉากที่เรากำหนดไว้ ซึ่งนี่ก็คือตัวอย่างที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้ค่ะ นี่เป็นการแบ่งปันความรู้จากการที่อาจารย์เนี่ยได้สอนมิ้นมานะคะ ซึ่งใครที่ ไม่เคยใช้ After Effects หรือว่าต้องการที่จะให้ รูปทรงหรือว่าตัวละครเนี่ยเคลื่อนไหวเบื้องต้นก็มาดูคลิปนี้กันเลย เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันก่อนนะคะ ซึ่งโจทย์เนี่ยมีอยู่ 4 ข้อ ก็คือฉากที่ 1 นะคะ เราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมวิ่งจากนอกจอซ้ายไปขวาแล้วก็วิ่งกลับมานะคะ ส่วนฉากที่ 2 จะเป็นวงกลมให้กระเด็นกระดอนขึ้นเนี่ยไปทั่วฉากนะคะ ทั้ง 2 ฉากยาว 10 วินาที แล้วก็มี โจทย์ที่ 3 นะคะ ก็คือให้ดาวเนี่ยหมุนอยู่ตรงกลาง 15 รอบ ยาว 10 วินาที และไปถึงโจทย์ที่ 4 นะคะ ก็คือให้เราเนี่ยสร้างห้าเหลี่ยม สเกลเนี่ยสลับเล็กใหญ่นะคะ แล้วก็เลื่อนไปทั่วฉากแบบนี้ นี่น้องก็จะใหญ่เล็กหมุนไปหมุนมานะคะ สรุปนะคะ ก็คือโจทย์เนี่ยมี 4 รูปทรงฉากละ10 เมื่อเราเข้าโปรแกรมแล้วนะคะ ให้เราคลิกตรงนี้ค่ะ New Composition จากนั้นเรามาตั้งค่าเป็น 40 วินาทีนะคะ ตรงกรอบสีแดงนี้ และหลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือก Rectangle Tool เพื่อสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ บนพื้นที่สีดำที่เราได้เลือกไว้ และถ้าเราต้องการเปลี่ยนรูปทรงนะคะ ให้เรากดตามหมายเลข 2 ก็คือ Add แล้วก็ให้เลือกรูปทรง ในส่วนของการที่เราจะทำ Polygon นะคะ จะค่อนข้างยากนิดนึง คือเราต้องเปลี่ยนจาก Add ให้เป็น Star ก่อนค่ะ แล้วก็เราก็มาเลือกตรง Poly Star แล้วก็ให้เราค่อยเลือกเป็น Polygon ค่ะ
5 minutes later.
การที่เราจะทำให้รูปสี่เหลี่ยมนะคะ มาจากซ้ายไปขวามันคือการที่เรากำหนด position ก็คือให้เราปักหมุดที่วินาทีที่ 0 เราจะเห็นนะคะว่ามันมีจุด 3 จุด จุดที่ 2 สีเหลืองก็คือ จากสี่เหลี่ยมทางซ้ายไปถึงทางขวา และจุดที่ 3 ก็คือการที่สี่เหลี่ยมจากทางขวากลับมาทางซ้ายค่ะ ให้เราเคลื่อนที่สี่เหลี่ยมที่รูป และมันจะขึ้นหมุนอัตโนมัติค่ะ การทำรูปวงกลมก็คล้ายๆกันนะคะ ยังคงใช้ position เหมือนเดิม แต่แค่ให้เราเนี่ยเลือกให้มันถี่ขึ้น คือเมื่อเราคลิกที่กรอบสีแดงใช่ไหมคะ แล้วก็ ย้าย ตำแหน่งของวงกลมไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะขึ้นจุดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วจะทำให้รูปวงกลมของเราเนี่ยกระเด็นกระดอนไปทั่วฉากนะคะ หมุนของดาว การหมุนของดาวใช้ rotation ค่ะ หรือว่า Ctrl R นะคะ ซึ่งเราจะปักหมุดที่ จุดที่ 1 แล้วก็จุดจบจุดที่ 2 นะคะ เมื่อเราปักหมุดที่จุดที่ 2 แล้ว ให้เรา กำหนดตรงสี่เหลี่ยมนะคะ เป็น 15 เพราะว่าเราต้องการให้ดาวเนี่ยหมุน 15 รอบนะคะ แล้วมันก็จะได้แบบนี้ Polygon นี้ค่อนข้างจะเป็นโจทย์ที่หินเลยตั้งแต่การสร้างรูปแล้วนะคะ ซึ่ง Polygon เนี่ยใช้ทั้ง2อย่างก็คือ Position กับ Scale นะคะ ซึ่งเราต้องเอาตัวลิงก์เนี่ยออกนะคะ ที่มิ้นใส่กรอบไว้สีแดงนะคะ ซึ่ง ด้านล่างตรง Scale เนี่ยให้เราทำการย่อขยายรูปตามจุดต่างๆไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Position เราก็คือการลากให้ รูปของเราเนี่ยย้ายไปตามจุดต่างๆนะคะ การ Export นะคะ เรามาที่ไฟล์ Export แล้วก็ Add to Render Queue นะคะ จากนั้นเราเห็นที่กรอบสีแดงที่มิ้นวงไว้ไหมคะ นั่นคือการเลือกให้มันเป็น MP4 นะคะ ก็คือ H264 และหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ แล้วเราก็กด Render ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่เราได้จากการทำคลิปในครั้งนี้นะคะ ซึ่งมิ้นเนี่ย ค่อนข้างจะสอนได้เร็วมาก เพื่อนๆค่อยๆโกให้มันช้าลงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย